เครื่องดื่มตราช้าง
ปีใหม่เป็นไงบ้างฮะ
ก็โอเคนะพี่ก็เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนครับก็อยู่บ้าน
เหรอ ไม่แล้วที่ร้านอ่ะ
ร้านก็ดีขึ้นหลังจากน้ำท่วมก็
ครับ
ก็ดีขึ้นนะพี่เพราะว่าเหมือน
เออ
เหมือนช่วงแรกคนก็อาจจะแบบยังกลัวๆน้ำจะกลับมาท่วมหรือเปล่า
อืม
เออแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเข้าเดือนธันวาปุ๊บเนี่ยก็ เหมือนช่วง high season คนมันก็แบบอืมซื้อซื้อง่ายจ่ายง่ายหน่อย
เหรอ คือเหมือนมันเป็นช่วงซื้อของขวัญให้กันด้วยไหมนี่
ด้วยซื้อของขวัญให้ตัวเองด้วยแล้วก็ซื้อของขวัญให้คนอื่นด้วยเลยแต่หวังว่า
ครับ ครับ อ่ะแล้วเตรียมขยับขยายบ้างไหมฮะช่วงนี้
ก็จริงๆเนี่ยช่วง ช่วงต้นปีเนี่ยครับก็เปิดที่แฟชั่นไอแลนด์
อ๋อ
ก็ไปเปิดที่ชั้นสองก็ช่วงนั้นช่วงปลายปลายปีก็ยุ่งอยู่นิดนึงเพราะว่าต้องดูประมาณสี่ สี่ห้าสาขา
แต่ปัจจุบันนี้มีถึงห้าสาขาแล้วเนี่ย
ครับผมใช่ครับ
โอ้โหแล้วมันยังไงต่อคือ plan ที่บ๊อบ
ก็
จะไปต่อ
ห้าปีหน้าจริงๆจริงๆก็ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ยก็น่าจะมีหก เปิดได้ทั้งหมดก็เป็นหกสาขา
อืม อ๋อ
ก็จะเปิดต้นปีกับกลางปี
อืมอืม
แต่ก็เจอ แต่เจอแขกมา พี่ชอบคนไหนที่สุดอะรู้สึกรู้สึก
พี่คงไม่ชอบเลยเพราะมันเป็นผู้ชายคนหนึ่งบ๊อบถ้าพี่ชอบคนไหนเนี่ยมันจะไม่ได้ <laughs> พูดเล่น พี่เหรอเอาเอาที่ที่เราเจอเขาฮะที่มานั่งคุยกันที่นี่แต่ที่ประทับใจก็ตรงที่ว่า
ครับ
หลายๆคนพออยู่ในสื่อเนี่ย แล้วพอมานั่งคุย
ครับ
กันเองกันเองเงี้ย
อืม
มันมันอีกคนหนึ่งนะเออใช่อย่างพี่พีทเขาก็อีกแนวหนึ่งพี่พีทก็ก็สนุกดี
ไม่เหมือนกันนะใช่ป่ะ โอ้พี่พีนี่แหวกแนวไปเลยพี่
ฮะ เพราะว่าเพราะว่าพี่พีทเนี่ยจิ๊บจิ๊บก็คือแบบว่าโตขึ้นมาก็เห็นงานแกอยู่ประจำสิ่งที่ได้ได้ได้เรียนรู้จากแกก็
ครับ
ก็คือเรื่องประสบการณ์ในอดีต
ครับ
ของพี่พีทที่แบบว่าไปแข่งรถไปอะไรที่จำได้ว่าที่มาเล่าเรื่อง
อืมครับ
Fast and Furious
อ่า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 
ไม่รู้อ่ะแล้วบ๊อบได้ข้อคิดอะไรจากพี่พีทอ่ะ
พี่พีทเหรอครับบ๊อบว่า หลักๆคือบ๊อบชอบพี่เขาตรงที่ว่า
อ่า
เขาเขาทิ้งความสบายอะ คือคือเหมือนตอนแรกเขาเป็นดารา
อ๋อ ครับ
เพราะเหมือนที่บ้านเหมือนอยากให้เป็นอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะครับ
อ่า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 
แล้วเขาก็เป็นได้แล้วเขาก็ทำได้ดีด้วยแล้วเขาดังมากคือเขากลับ
อ่า ครับ
ไม่ได้ใช้ ไม่ได้พึ่งตรงนั้นน่ะเขาอยากไปพิสูจน์ ฝีมือเขาเองในสิ่งที่เขาชอบด้วยตัวเอง
อะไรเป็นตัวจุดประเด็นตั้งแต่แรก
ช่วงแรกที่ผมไปถึง แอล เอ เนี่ยก็ไปที่ ร้านสนามหลวงใน แอล เอ ก็มาเจอแก๊งเด็กซิ่งก็คือทุกคนขับรถซิ่งหมด
คนไทย
คนไทยแล้วก็แบบถ้าในที่จอดรถเนี่ยจะเป็นรถซิ่งหมดเฮ้ยขอลองขับได้ไหม
อ่าอืม อ่าอ่า
เอาก็มองหน้าผมทั้งแก๊งก็แบบเฮ้ยอะไรวะมันขับได้เหรอ
เออ เออ อืม
มันขับได้มันก็มันก็เลย มันก็เป็นถนนอยู่ซอยอยู่ข้างๆร้านสนามหลวงเนี่ยเขาก็ เอารถผมว่ามันก็โยนกุญแจให้ผมก็ถอยออกไปทุกคนก็ออกมายืนดูผมขึ้นไปผมก็อัดก็คือเด็กซิ่งไทยอ่ะอัดได้แล้วก็อัดแป๊ะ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 แล้วกลับมาปุ๊บมันก็แบบเฮ้ย
เออ เออ เออ
ขับรถงี้เหรอวะอะไรประมาณนี้แล้วก็เริ่มก็เริ่มเป็นที่ยอมรับในแก๊งแล้วก็
อ๋อครับ
แล้วก็กลางคืนเนี่ยเขาก็จะมีหารายได้กันโดยที่ไปวิ่งสู้กันใต้ดิน
โอ้โห
เป็นการเปิดหมวกผมเนี่ย ถูก ส่งเข้าไปในฐานะของ driver เป็นคนขับที่ไม่มีรถเป็นของตัวเองก็ไปขับรถเพื่อนๆที่แรงๆ
อ่า ครับ
การขับรถสำหรับผมเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจเราเวลาผมขึ้นไปนั่งบนรถเนี่ยผมไม่ต้องพยายามจับพวงมาลัยไม่ต้องพยายามที่จะ มองโค้งคือปล่อยให้ทุกอย่างเขา ในร่างกายเขาทำงานกันไปเองตามธรรมชาติ
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้บ๊อบถามจิ๊บแล้ว
ครับ
เดี๋ยวพี่จิ๊บถามบ๊อบกลับไปบ้างว่าคนไหนที่ประทับใจเอาจริงๆ
ใช้คำตอบเดียวกันนะไม่ไม่ชอบผู้ชายเหมือนกัน
ใช่เพราะถ้าเกิดชอบเนี่ยจิ๊บก็คงประทับใจบ๊อบเหมือนกัน ฮะ
อืมหลักจริงๆบ๊อบชอบโค้ชเฮง
โอ้โหไม่ได้เล่นอย่างนี้เลยไม่ได้ไปด้วยนี่เว้ย
ใช่ใช่คือคืออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนที่คนนี้ก่อนละกัน เพราะว่า
อ่า
เหมือนโค้ชเฮงผมไปคุยแล้ว ด้วยความที่ว่าชอบบอลด้วย
เป็นไง ครับ
โค้ชเฮงเขาเป็นนักเตะไทยคนแรก
ครับ
ที่ได้ ไปเซ็นสัญญาแบบนักเตะอาชีพกับ สโมสรในยุโรป แบบ
โค้ชเฮงเนี่ยนะ
ใช่แบบชั้นนำนะ สิ่งที่ผมชอบเนี่ยคือเขามองการไกลมากพี่
เออ
คือเขามองตั้งแต่ตอนเขาเป็นนักเตะตอนอยู่เยอรมันเนี่ย
ครับ
เขาเขามองว่า จบจากชีวิตนักนักเตะแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรดี เพราะความรู้เขาก็ไม่ได้มี
อืม
ชีวิตเขาชอบฟุตบอลเขาก็ต้องทำทำเกี่ยวกับฟุตบอลเขาก็
ครับ อ่า
ไปเรียนพวก
ครับ
การเป็นโค้ชนั่นคือสิ่งที่ทำให้บ๊อบเซอร์ไพรส์แล้วก็ให้บ๊อบประทับใจมาก
ครับ
ถ้าเราชอบอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มีเป้าหมายกับสิ่งนั้นๆ ผมคิดว่าเราประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับ เหมือนผมผมชอบฟุตบอล ชีวิตจิตใจ ทุกลมหายใจเนี่ยเป็นฟุตบอลนะครับ เราก็ได้สิ่งที่ดีๆ จากฟุตบอลกลับคืนมาอยู่แล้วครับ
ที่โค้ชเฮงได้ได้ไปทำทีมเป็นทีมแรกเนี่ยอ่าคือทีมอะไรครับ
อืม จริงๆแล้ว ผมอยู่ซาบรุเก้เนี่ยผมมีสัญญาอีก
ครับ ครับ
นะครับผมก็ขอยกเลิกสัญญากลับบ้าน
อืม
กลับบ้านมาทำไมอ่ะนะนี่ตัวอย่าง กลับบ้านมาอยากเป็นโค้ช
ครับ
เพราะว่าเรียนจบโค้ชมาแล้ว
ครับผม
คือร้อนวิชา
อืม
คือ คือบอกตรงว่าตอนเป็นนักบอลเนี่ยโค้ชที่สอนเรามาเนี่ย คือ สอนแบบสเปะสปะ
ครับ
นะครับสอนไม่ถูกอ่ะ
ครับผม
ผมคิดว่าเออเราเรียนโค้ชมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวกลับไปสอนเมืองไทยเพราะกลับมาเมืองไทยไม่มีใครสนใจเลย นะครับพอดีที่ญี่ปุ่นบอกว่าเฮ้ย วิทยากลับมาจาก เยอรมันแล้วนี่โทรมาเลยเขาโทรมา
ครับ
ไปเป็นโค้ชที่ญี่ปุ่นไหม
อ
อืมืเขาขอยื่นเขาโทรมาบอกให้เป็นโค้ชญี่ปุ่นไหมบอก
ม
เออผมก็บอกเอ้า เราอยากมาเป็นโค้ชเมืองไทยเมืองไทยมีใครสนใจญี่ปุ่นสนใจไปญี่ปุ่นเลย
ครับ
ก็ไปเป็นโค้ชที่ญี่ปุ่นคือได้กินเงินเดือนญี่ปุ่นนะครับโอ้โหแบบ
อืม สบายนะครับ
เออแบบก็ มันก็
<laughs>
ก็คืออย่าเครียดกับงานที่เราทำนะครับคือถ้างานที่เราทำแล้วเราชอบเนี่ยคือฟุตบอลเป็นงานที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับชอบสอน ชอบเรียนรู้เนี่ยซึ่ง จริงๆแล้วมันก็มีความสุขอยู่แล้วนะที่ได้มาอยู่ บนพื้นสนามได้สอนเด็กเนี่ยนะก็คือคือตรงจุดนี้คือ คือผมเป็นคนที่รักการเล่นฟุตบอลอยู่แล้วครับแล้วก็ชอบอยู่แล้ว